ผ่อนคลาย
นะครับมื้อนี้มี
คลายเส้น
พี่น้อง มา จามบ่าวจานอยู่ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทย มีผู้ถือกล้องให้นะครับเพิ่นมาจากนางรอง
อันนี้ถ้าเราเป็นแผลถ้ามีที่บ้านน่ะเป็นต้น
เพิ่นมา
เราเอาปูนใส่เลยหีไก่ก็ได้กับเต้าเลย
เรียนรู้ เฮ็ดการเฮ็ดน้ำมันหวาน108
มันกับบำรุงดีดีเด้นี่นี่หน่อยที่บ้านห่อ
ก็เลยสิให้ยาย
ไอ้
เป็นผู้เป็นพี่กรแทนบ่มีผู้ถือกล้องให้
นั่น เขา จะเรียกแม่ ต้น
สิพาเบิ่งสวนหวานมัน
เราใส่อย่างนี้ใส่แผล อันนี้สมอพิเภกนี่อุ้ยระวังระวังบงเด้อก็อยากผ้ายางก่อนได้ บุ้งมันเป็นบุ้งพิษนะ
ตลอด
อันนี้ก็เจียวปลาหวานหวานเลยนี่ นี่อันที่เขาจักจะยาบางยาหันต้นสามควายได้นี่ ห่อสะพายควาย ทรหด
อันนี้คือเป็นปลาหวานทรหดตัวนี้หวานหัวเดียวนั่นแหละ ที่เคยเว้าสู่ฟังอันนี้ เพราะว่าเอาแยกกลุ่มเป็นกลุ่มไว้อันนี้กลุ่มหวานทรหดหรือหวานหัวเดียว พวก เกี่ยวกับ ฤาษีดวงพวกไสเลียน
อันนั้นมันไม่ใช่ทรหดนะต้นนั้นมหาเมฆบ้านจัว อันนี้ไปแบ่งกันคนละสองต้นได้นี่อ่ะ ไปแบ่งกันเนี่ยอ่ะ
อันนี้นี่แม่ว่า
เพิ่นมาเรียนรู้น้ำมันหวาน
แม่ว่าอะไรนะนี่
108น้ำ อยู่ในนี้มีหวาน108ชนิด แต่สีเลาะบ่ทั่วดอก <laughs> มาหนาฝนยุ่งจักหน่อยมียุ่งก็เลยบ่พาเลาะ
หวานหัวผักบัว
อันนี้ป้าหวานไฟ
อะไรบัตร
น้ำมันหวาน108ต้องเอาหวานไฟเป็นหลัก
หอม ใส่เด้อหอมแดงนี่ถ้ามีก็ใส่ไปขีดหนึ่ง
ครับใส่หวานไฟเป็นหลักขุดตรงหัวมัน
หอมแดง
นะครับต้องปีหนึ่งหรือ2 ปีขุดตรงหัวมา
อันนี้ทุเรียน
นะครับ คุณภาพมันยังเข้มข้นคือไผ่นั่นแหละ
รู้แล้วนาจะไม่รอด
ไผ่ ภาษาอีสานเอื่นหวานไฟ
อันนี้ฟ้าทลายโจร
โอ้ผลแปลงหวานสวนหวาน ปูนสวนแปลงไงบ่
หอมแดงบ้านบุ๋มก็มี
ฮะ ยางเลาะทั่วบ่ละมือเนี่ย <laughs> แม่นเบิดละผลพูนสมุนไพร
แม่ต้องอ้อมไปตายแล้วต้องอ้อม
เป็นร้อยชนิด
อันนี้รู้จักไหมนี่
แต่ว่ามาหนาฝน จะมียุงจักหน่อย
ต้นท่าแหง
ย่านยุงกัดพี่น้องเลยเฝ้า
ต้มกินนี่ดากออกทำ
เลาะเฝ้าเบิ้ง
ดากเฉยๆเนี่ยหายเลยตัวเนี้ย
มีหลายชนิด
ฉันไปท้อนได้หรอก
อันนี้เขาหักแล้วก็ไปกินกับลาบกับก้อยคนโบราณไม่ค่อยจะริดสีดวงไม่ค่อยจะลำไส้
ต้นย้ายเนี่ยเราพาไปเบิ้งต้นขี้ทวารวับๆอยู่
แห้งหรืออภิทวาร
กัญชา
3 มื้อก็บ่จบ
เห็นบ่ค่ะ
<laughs>
สู้ๆค่ะ ยุงก็ไม่กลัว
บ่ยุงไม่ต้องกลัวโอ้ยใจเอาเถอะ
อันนั้นแหละกับก้อยของ
พี่น้องมาจากนางรองมาเบิ่งสวนหวาน
ที่ดวงแอนนี่ที่ดวงลำไส้กับเศร้า
สวนสมุนไพรบ่าวจารย์ เบิ่งเราเห็นสวนหวานนี่ ว่ามียุงเราบ่ย่านเลยเราอยากศึกษา หวาน108ชนิดอยู่ในนี้
เคยได้กินไหมทุเรียนน่ะนะ กะว่าให้มันเป็นร่มบ้านเรา
เอาสังเกตเด้อพี่น้องเด้อบัด
เอาใหม่ตัวเนาะมันเยอะแยะไป
เอาแดดมาแน่จักหน่อยแล้ว คู่มือฝนตกใครอยู่ตัวมือเจ้ามามือนี่ฝนเศร้า ตกมีแดดให้
ได้ ทุเรียน
<laughs>
อันนี้ค่ะ
เอา ขี้ตะวัน
เท้าใหญ่
เพิ่นจะเอาเขากลุ่ม
ผีย่านให้เป็นอีสานเอิญ เพราะว่า
แก่ลิสีดวงทวาร
ผลกินแล้วปรากฏว่ามันหายไข้น่ะ
บางตอนที่เนินต้นข้าแห้ง
คนเอาไปเผาดอกก็เผา
มีหอดบักพริก
นี่อย่าลืมเด้อนี่มีของฝากอย่างดีเลยเด้อนี่ใครเป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะลำไส้อักเสบ
เอา
เอามากำมือหนึ่ง
ใช้เยอะเรียกอะไรใช้เยอะไหมแม่
ประมาณ 3-4 ยอด 5 ยอดแล้วก็ไปตำเสร็จก็เอาน้ำคนๆเกลือใส่นิดหนึ่งแล้วก็กรองกินแต่น้ำ
อันนี้
กินวันละแก้ว
กินวันละแก้วเอาไปปลูกเด็ด
หั วใหญ่หม่อม
ยอดอะเด็ดยอดไปปลูกเลยน่ะนะ
ตัวพิกัดยาเย็นแก้ไข
คะ หูเสือ
ใบหูเสียเอา
มดมันกัดน่ะระวัง
เอาไปขยายพันธุ์แล้วมันจะสูญพันธุ์แล้ว
หูเสือหูเสือ
ไม่ต้องต้มปั่นเลยแล้วก็โกง
อันนั้นบอก
นี่
อันนี้สงสัยเขา
ต่อตอดสารพิษต่อนี่ตำโปะตำ แล้วทุบใส่แล้วโปะไว้มันจะเย็นจ่อยๆเด้อ
อันนี้มะม่วง
ใบหูเสียบ้านเฮาเนี่ยกินก็เป็นยาขับลม เป็นสมุนไพรขับลมกินกับซุปหน่อไม้ตัวคนโบราณแก้อืดแก้ยึง
มาก็เอาไปซะ
คันต่อตอดเด้อแม่งยังต่อต่างๆนี่ตำโปะได้ดูดเย็นจ่อยๆรวดดูดพิษดีๆนี่แหละใบหูเสียนี่เอาไปเหน็บไว้มันเพาะพันธุ์ง่ายอยู่ดอก
อะไรคะ ปลูกไง
เป็นมาตาไก่ จาก นางรอง
ครับ ผมมาจาก ตำบลลำไทรโยงครับ ประธานกองทุนหมู่บ้านหนองยางครับ
โอ้มาจากกองทุน
ตำบลลำไทรโยงหมู่ 5อำเภอนางรอง
ตำบลลำสยุงอำเภอนางรองบุรีรัมย์โอ้มาไกลเนาะ
จังหวัดบุรีรัมย์ ได้มาดูสวนยาสมุนไพรนี่
โอ้มาเบิ่งศูนย์สมุนไพร บ่าวอาจารย์อยู่ศูนย์เรียนรู้นี่แหละ
ได้มาเรียนรู้จาก สวน สมุนไพรยาต่างๆหลายชนิด
อ๋อครับครับผมมาฮอดแล้วเนาะ
ครับ
พาสมาชิกเลาะเบิ่งสวนหวานอยู่บ้านเนี่ยเพิ่นมาศึกษาหวานน้ำมันหวาน108ว่าซั่น ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สำหรับที่นี่คลิปนี้เบิ้งไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับไปแล้วครับ ไปหากินข้าวกินน้ำเฮาวันนี้ก็จะเที่ยงแล้ว
ที่มันมีดำ